โอ้โหน่ากลัวมากนะครับโอเคเองๆนะครับโอเคฝากตัวได้ครับผมครับอ้าวแหวนมาตากเสียวมี่ครับผมเป็นสาวรับเป็นไงบ้างครับกับจริงๆก็ตื่นเต้นครับผมคือเขาก็แบรนด์ใหญ่นะครับผมแล้วก็รอบนี้แค่ไม่ใช่ที่ไทยอย่างเดียวแล้วก็เป็นฝั่งเซาล์อีสต์เอเชียหมดแล้วผมก็รู้สึกดีครับวิ่งมาแ้่งขันทำงานกับเสียวมี่ครั้งนี้แบบก็ผมก็ คือรอบพล้วที่คือได้ถ่ายโฆษณาที่ประเทศเกาหลีครับผมตอนนั้นก็คือ,อทุกอย่างออกมาสมูทครับก็แบบการ working ด้วยกันอะไรหลายอย่างก็คือไม่มีอะไรขัดข้องสักเท่าไหร่ครับผมแล้วก็ทางนี้เขาก็สปอร์ตผมแบบว่า,า all in เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบป้ายโฆษณาของทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นด้วยผมก็เดี๋ยวสามารถน่าจะดูได้ครับตามหลายๆที่ในประเทศไทยนะครับทำไมเป็นตัใจร่วมงานเสี่ยวมีครั้งนี้ก็จริงๆคือผมว่า มันเป็นคือเขาก็รีเชามาถึงผมก่อนด้วยครับผมแล้วก็หลายๆอย่างผมว่ามันคลิกกันครับไม่ว่าจะเป็นาการที่เขา,า Represent แบรนด์ของเขามันก็เข้ากับตัวผมด้วยอะไรด้วยครับผมแล้วหลังจากหลายๆครั้งที่เราได้ประชุมกันแล้วก็ได้คุยกันเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบการทำงานหลายๆอย่างมันน่าจะออกมาสム o o t h l ครับก็เลยเลือกที่จะทำกับช่นี้เราดีครับ จุดเด่นของโรดักตัวนี้เป็นยังไงครับเรนจุดเด่นเราก็น่าจะเป็นเรื่องกล้องนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็นิวดีไซน์ที่เมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วผมแล้วส่วนตัวผมชอบสีขาวอยู่แล้วด้วยครับก็ผมว่ามันรเปอรเซนต์ความเป็นตัวผมดีแล้วก็น่าจะรับเปอรเซนต์ถึงความเป็นตัวของหลายๆคนได้ะครับอยาก,การเป็นกล้องนี่คือตเลยครับ้องอาจจะชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะไรก็คือผมจริงๆก็คือผมก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วผมว่าจะเป็นรูปตัวผมเองหรือว่ารูปแบบสิ่งหลายๆอย่างรอบตัวผมมาครับผม อ่อสวยก็น่าจะเป็นถ่ายแมวประมาณนี้ครับผมก็ <c oughs> ผมว่าไอ้เทคโนโลยีใหม่ที่เขานำมาไอ,200อ้200เมกะพิกเซลเนี่ยผมว่ามันน่าตอบโจทย์ให้กับหลายๆคนครับฝากนะ<า>นผมก็วันนี้ถึงจะเป็นการประกาศนะครับผมรอบแรกแต่ว่าในอนาคตนี้เดี๋ยวเรามีกิจกรรมแล้วก็มีหลายๆอย่างให้ติดตามแน่นอนนะผมก็อยากให้ทุกคนคอยสนับสนุนทั้งผมแล้วก็เชลมีด้วยละกัน ปใหม่งานตังๆเลยนะคะช่วงหลังๆนี้ทำงานเมืองไทยบ่อยใช่ครับผมเป็นไงบ้างครับกับการดินมาทำงานที่บ้านเกิดเองห่ดเอมจริงก็ดีครับผมแต่ว่าคือมันก็มีหลายๆงานที่แบบว่ามันกองอยู่ตอนนี้ครับก็เลยผมอยากที่จะเคลียร์แต่ละงานให้เสร็จก่อนที่ผมจะไปทัวร์ที่เมกาผมว่าหลังจากเมกาจนถึงประมาณกลางปีอาจจะไม่ได้มีช่วงกลับไทยเยอะักเท่าไหร่ครับผมก็เลยพยายามที่จะเคลียร์งานหลายๆอย่างแล้วเวลาไปเมกาจะได้แบบสบายใจหน่อย เจอแบบบ่อยแค่ไหนในช่วงพื้นปีอืมก่อนที่จะไปทัวร์ก็น่าจะได้เจออีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าก็มาแป๊บเดียวครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอสักประมาณสามสี่เดือนโอ้สามสี่เดือนนี่จำไม่ได้ใช่ก็ไปทัวร์ไปเกาหลีก็ไม่ได้กลับครับผมก็คืออยู่ตรงนั้นยิงเดียวใช่ครับผมใช่ครับผมทีนี้เราก็ต้องเตรียมตัวหนักเลยนะคะสำหรับการจะไปทัวร์ที่เมการอบนี้อืมก็ถามว่าเรื่องตัวก็คือจริงๆก็คือพร้อมอยู่แล้วครับผมเพราะว่ายังไงทัวร์มันก็ได้ ทัวร์ฝั่งเอเชียมาได้สักพักแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีแบบว่าต้องเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรสองสาอย่างไปโชว์ที่นู่นด้วยผมก็บอกไม่ได้ตรงนี้การโชว์ท, <c oughs> ที่มีการกับทางเอเชียเราจะแตกตาก่างยังไงเพราะว่ามันอยู่ที่คนดูมากกว่าผมคือ,อคนดูแถบฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมก็แบบว่าจะมีความคึกเยอะกว่าตรงนี้หน่อยนิดน,นึงครับผมผมก็เลยอาจจะต้องแบบเตรียมโชว์อีกแบบหนึ่งไปให้เขา จะมีโอกาสกลับมาผิดตัวที่ไทยอีกรอบไหมอันนี้โอ้โหอยวนี้ผมไม่ค่อยหลุดนะอย่นี้ผมไม่ค่อยหลุดนะถามว่ามีหวังไหมก็อาจจะครับผมแต่ว่าเอ่อก็ต้องดูครับว่าหลายๆคนเขาเรียกร้องมากแค่ไหนถ้าเกิดยิ่งเรียกร้องเยอะก็ การนี่มันจะเป็นจริงก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะมากขึงง้นถ้ามาปิดนี่คือปิดที่ราชมังเลยไหมคะอือราชมัง <laughs> เหรอผมอ,อาจารย์ผมว่ามก็ต้องดูสถานการณ์ของการทัวร์ที่เมกาก่อนดนนว้วยรครับว่าเป็นยังไงครับผมว่าจริงๆถามว่า Hello, uh, My name is Fahim I'm from Amman Malaysia so I just quite curious why the Redmi e Note f h 10 series still using MI เพราะว่าน่าจะข้างนอกใช่ไหม

คืออีกครั้งที่ผมบอกกันมันเป็นโชว์แบบว่า world tour รอบหน้าครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นปิดอังกอร์ก็นับว่าจะเป็น world tour รอบนี้ครับผมถามว่าราชมังนี่มีโอกาสไหมครับก็ถ้าให้พูดจริงก็คือมีครับแต่ว่าคือมันก็สองใจครับผมคือใจหนึ่งผมก็คืออยากเก็บไว้ให้มันเป็นของคอสเซเนครับผมแล้วก็อีกใจหนึ่งก็คือแบบ คือผมก็ไม่รู้ว่าด้วยตัวผมคนเดียวมันจะออกมาเป็นยังไงอ,อะไรประมาณนี้ครับผมจริงพอเราได้ไปสัมผัสแล้วเราว่ามันต้องเตรียมการมากกว่าที่เดิมยังไงเพราะสเกียมันก็อใหญ่คือสมมุติถ้าเกิดได้ทําจริงๆครับคือผมไม่อยากทําแนวนอนครับผมอยากทำเป็นแนวตั้งครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทาแนวตั้งสักเท่าไหร่<อ>แล้วมันสามารถเล่นกับพื้นที่ได้มากขึ้นครับผมแบบ ใส่อะไรหลายๆอย่างได้ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันมันก็ไปสำรวจสถานที่เรียบร้อแล้วคิดไปแล้วก็ต้องมาแล้วนะมันก็คิดไว้ตั้งนานแล้วนะอยู่ในใจแล้วอยู่ในใจก็คือก็หลังจากทัวร์ที่หลังจากสเตเดียมรอบพิลาที่ผมโชว์เสร็จไปเนี่ยคือมันก็มีไอเดียใหม่ๆครับผมทั้งแบบว่าข้อดีกับการโชว์ที่สเตเดียมแล้วก็ข้อเสียกับการโชว์ที่สเตเดียมก็เลยต้องแบบว่าเอามาแบบปรับกันนิดนึงให้ทั้งคนเปอร์ฟอร์มแล้วก็คนดูเนี่ยเขาแฮปปี้กับ ทุกสถานการณ์แล้วก็แฮปปี้กับทั้งแบบอากาศร้อนแล้วก็สถานที่แล้วก็หลายๆอย่างด้วยแต่ <st ut ters> โชว์ที่ผ่านมาหลายคนชื่นชมความทุ่มเทของผมมากเลยอ๋อขอบคุณมากครับผมชใช่ครับถามว่าจริงๆภูมิใจไหมก็ภูมิใจครับผมแล้วก็จริงๆภูมิใจทางแฟนคลับทุกคนที่มาดูด้วยแล้วก็ภูมิใจกับตัวผมเองด้วยที่แบบว่าแบบตั้งใจทําทุกอย่างเพื่อวันนี้ตลอดออ9ปีที่มันผ่านมาครับผมแล้วก็ภูมิใจในทีมหลายๆคนที่แบบเขาทุ่มเทด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมของประเทศไทยแล้วก็ทีมของเกาหลีด้วย พอเรามาตรฐานไม่สูงไรแฟนๆเจะแบบว่าคาดฝันว่าเดี๋ยวท่าของกัน,นจะต้องกำลังกดดันไหมครับอังจีไม่ค่อยครับยังมียังมีอีกหลายอย่างที่แบบยังไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับผม,มบผมก็ยังน่าจะทำโชว์ที่มันดีกว่านี้ได้อีกสักสองสามโชว์ครับแม่นะ<อ>ครับ แบงคขายอย่างเมื่อกี้ก็คือเราบอกบอกมาว่ามีแฟนก็เซเว่นเลยนคนรองกันาะว่ามีแบบว่าข่าวลือมานะว่าเราจะต้องปีสองพันยี่สิบห้าสองพันยี่สิบห้าใช่ไหมอันนี้ผม <c oughs> ไม่ใช่ข่าวลือน,นะครับผมว่าหัวหน้าทีมผมเขาบอกไปแล้วว่า <c oughs> เราเชื่อมั่นได้เลยกับลีดเดอร์เราก็พูดเองแล้วอืมครับผมจริงๆก็คือตอนนั้นผมว่ามันน่าจะเป็น เวลาที่ดีที่สุดแล้วครับที่จะกลับมาคัมแบ็กร้อมกันเจ๊กคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นก็คือ2คนที่เขาอยู่ในกลุมตัวนี้เขาก็จะออกมาด้วยครับแล้วก็เรามีเวลา1ปีที่สามารถเตรียมตัวแล้วก็เคลียร์งานเดี่ยวของแต่ละคนให้มาเจอกันเจคนได้ผมก็เราจะมีหวังครับคุยกันจริงเรื่อเรื่องมีการคุยนอ๋อจริงๆถ้าเรื่องคุยนี้ก็คุยกันตั้งแต่เขาเข้ากลุ่มแล้วครับผมเราก็ต้องเตรียมเวลาเอาไว้นิดนึงครับเพื่อนคนโอเคนะเพื่อนไอ้นะครับเพื่อนที่บอโอจีที่ผมคุ เออลีดเดอร์ผมพูดไปแล้วผมผมไม่หรอกผมแค่พูดสิ่งที่เขาพูดเฉยๆครับเตอแน่มาแน่ปีมา้วคงโอเคมั้งก็คือกลับมาก็คือต้องราชมังคลาเท่านั้นเออหวังว่าก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นของผมจ้องลุงได้เป็นปีเหรอจ้องเลย ม่เอ้ยไม่รู้ว่าแบมจะต้องดูแลโปรดักชันเพราะที่ผ่านมาเราก็ดูแลของเราเองในระดับมาลแบมคิดว่ามันจะต้องยังไงบ้างกับโปรดักชันอือจะให้ผมบอกทุกอย่างตรงนี้ได้ไหมคือแนวตั้งแล้วแนวตั้งแล้วสมมติถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆคือผมก็อาจจะต้องมาลองเทสด้วยตัวเองก่อนละกันครับผมแล้วดูว่ามันเป็นยังไงจะเผื่อจะได้นำสิ่งดีๆแบบว่าไปใส่เพิ่มในตอนที่เป็นกอล์ฟเซเว่นครับผมก็ผมว่า ยังไงก็หลังจาก3าปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มทำงานเดี่ยวผมว่าเมมเบอร์หลายๆคนก็เริ่มที่จะ <c oughs> ฟังสิ่งที่ผมพูดมากขึ้นผมก็เป็นน้องเล็กด้วยผมเข้าใจครับผมแต่ว่าแบบด้วยการทํางานกับหลายอย่างเนี่ยผมก็ยัง <c oughs> ถือว่ายังคงอยู่ในแบบว่าสีสันที่มันยังเป็นความเป็นเคป๊อปความเป็นก o สเซเปนแล้วก็ความเป็นไอดอลอยู่ครับผม <c oughs> ซึ่งคนหลายๆคนเริ่มฟังแบบอพินียนของผมเนี่ยคือผมว่าก็เรื่องโชว์อาจจะแบบ ได้ร่วมในส่วนหนึ่งแล้วก็แม็มเบิร์ก็อาจจะยอมให้ผมทําในส่วนหนึ่งด้วยตอนที่แทน่ถามเรืประสบการณ์ที่ถ่ายมาชิดรัชมังที่รู้สึกแบบไม่ใครประทับใจจริงๆตรงนี้แบม็มได้บอกตรงนันแล้วสามารถไปแก้ใน้าคตไมหรือว่ามันจะต้องเรื่องเสียงเรื่องพุงหรือรือสถานที่หรือความร้อนผมไม่รู้จะพูดยังไงพี่ผมว่างานงานนั้นมันไม่ไม่ใช่ครับผมเรียกไงเดี๋ยว ถามว่าเสียใจไหมที่ราชมังครั้งแรกของผมเป็นอย่างนั้นถามว่าก็อแอบเสียดายนะผมแต่ว่าผมว,าว่ามันงานคนละแบบกันเนาะแล้วก็เข้าใจคนละคนกันด้วยครับผมซึ่งคือถามว่ามีอะไรที่สามารถเอาแบบสองสจุดที่สามารถเอามาใช้ช่วยในอนาคตกับการโชว์ที่ราชมังของผมไหมเขาบอกว่าไม่ครับ <laughs> ผมทั้งข้อดีข้อเสียไม่มีเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นงานคนละสเกลกันครับผม หลายคนยกยเปนเป็นไอดอลในการที่แบบเป็นศิลปินก็ยังแต่สามารถจะมาพูดอะไรบ้าง <c oughs> ที่คนรสมครจะพูดรจริงๆคือเอ่อผมก็คือผมก็รู้สึกดีนะครับที่หลายคนเขายอมรับให้แบบว่าผมแบบว่าแบบเป็นแบบกับการที่ผมกล้าออกมาพูดเพื่อที่จะแบบว่านำไอ้วงการบังเทิงเนี่ยไปในจุดที่สูงขึ้นแล้วก็จุดที่แบบว่าคนดูเนี่ยเขาแฮปปี้มากขึ้นกับหลายๆงานผมแต่ว่าอีกใจหนึ่งผมก<ม>็รู้สึกกังวลครับเพราะว่าแบบ มันจะดูเหมือนกับกลายเป็นแบบผมแบบดูเป็นคนบ่นเยอะแล้วก็แบบว่า <c oughs> แล้วก็ดูเป็นแบบบางทีแบบหลายๆรอบที่ผมลงไปคือถามว่าผมเสียวไหมก็เสียวครับเพราะว่า <c oughs> <c oughs> เพราะว่าเขาก็แบบว่าบริษัทยยใหญ่ๆกันทางัหนครับผม <c oughs> แต่ว่าผมว่าผมก็ต้องมั่นใจแล้วก็บั่นใจกับคนดูเอาไว้ก่อนครับเพราะว่าแบบสุดท้ายบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ถ้าเกิดเขาไม่มีคนดูเขาก็ ไม่มีอะไรเลยครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องเอาผู้บริโภคเนี่ยเขาเป็นหลักก่อนครับแมไมรู้สึกเหรอครับวนรู้สึกว่าเราเป็นกระบอกเสียงใเขบบนั้นเอาความในใจเขาไปพูดพูดแทนลการนก็จะันจะเปลี่ยนแบบนี้เราดีใจแค่ไหนจริงๆก็ดีใจครับผมแล้วก็ผมว่าคือแบบเดี๋ยวนี้มันก็โลกเรามันก็เปลี่ยนไปนะครับผมซึ่งผมว่าคนดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาดูเป็นครับทางเรื่องโปรดักชั่นเรื่องเสียงไม่ว่าเสื้อผ้าหรืออะไรคือ ม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่แบบว่าเราขึ้นมาเต้นร้องแล้วเขาก็พอใจแล้วมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วเนาะผมก็เลยแบบต้องอต้องตามโลกหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งสิ่งที่ผมว่าควรที่จะทําคือไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของเมืองนอกหรือของไทยหรือว่าของเคป๊อปก็ตามเนี่ยคือจะทำทั้งที่ผมว่ามันก็ต้องทําให้ดีกว่าคนอื่นนะครับผมก็เลยแบบพยายามที่จะทําทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดครับ <Okay. S 1> ครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ